กล้วยฝากเพื่อนหิ้วบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาจากไทยเยอะแยะเลยค่ะรอบนี้โจเซฟก็ตื่นเต้นสุดๆที่จะได้ลองกิน
นี้
เพราะว่ารอบที่แล้วกล้วยฝากหิ้วมาม่ารสต้มยำกุ้งมาให้น้องลองชิมแล้วน้องก็ชอบมากรอบนี้กล้วยก็เลยจัดเต็มอ่ะโจเซฟเลือกเลยจ้ะว่าจะกินรสอะไรก่อนเป็นซองแรกตอนนี้กล้วยก็อธิบายให้น้องฟังนะคะว่าซองไหนเป็นรสอะไรบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นรสต้มยำค่ะเพราะว่ากล้วยชอบรสนี้โจเซฟก็ชอบด้วยแล้วก็จะมีรสเป็ดพะโล้แกงเขียวหวานหอยลายผัดฉ่าเย็นตาโฟสุกี้แล้วก็กุ้งนึ่งมะนาวค่ะเลือกไปเลือกมาโจเซฟก็ตัดสินใจว่าจะลองรสแกงเขียวหวานไก่ไม่น่าเชื่อเลยว่าน้องจะอยากลองรสนี้ส่วนกล้วยน่ะก็จะ
อืม อืม แรก บ้าง นี้ ด้วย ค่ะ ค่ะ ไม่ นี้
mix รสต้มยำสามซองนี้ต้มพร้อมกันเลยนะคะแม่ย่าเอาฟืนมาใส่เพิ่มเข้าไปในเตาฮีเตอร์พอดีกล้วยก็เลยจะเอาบะหมี่มาต้มตรงนี้ดีกว่าข้างบนเตาน่ะมันใช้ทำอาหารได้นะคะจากนั้นก็มาเริ่มต้มของกล้วยก่อนใส่เส้นลงไปเลยสามซองครั้งที่แล้วมีคนบอกให้เอาเส้นมาต้มในหม้อแบบนี้มันจะแซ่บกว่าโอเคจัดไปค่ะตามด้วยฉีกซองเครื่องปรุงลงไปกล้วยจะใส่ทั้งหมดเลยใครอยากเค็มก็เค็มไปค่ะแต่บานาน่าไม่เค็มชอบใครชอบมันไตใครไตมันเนาะหม้อต่อไปของโจเซฟซองนี้ให้น้องลองรสชาติก่อนนะคะเดี๋ยวกล้วยก็จะแบ่งในหม้อของกล้วยให้น้องกินด้วยไม่ต้องกลัวว่าน้องจะไม่อิ่มนะนี่เลยค่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั้งสองหม้อของพวกเราก็พร้อมรับประทานแล้ว
คะ ดี กว่า คะ ก่อน กว่า ค่ะ เลย ค่ะ เค็ม เนาะ ซ คะ ไม่ นะ
มาค่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครั้งที่สองของโจเซฟ
Ata baba onun kamerası.
อันนี้คือรสแกงเขียวหวาน
Bir daha çevir.
โจเซฟเลือกเองไม่น่าเชื่อนะคะว่าโจเซฟจะกิน
Heh.
รสนี้ แกงเขียวหวานไก่ อ่ะ taste
It's hot.
ของกล้วยเป็นต้มยำ
Üfle.
mix สามสามซอง
Olmuş mu üfle?
เป่านะลูก ครั้งที่แล้วมีแต่คนเม้นว่าโจเซฟไม่เคี้ยว เคี้ยวนะลูกวันนี้เคี้ยวนะคะ You say he mix too.
Sıcak lan, öyle hızlı hızlı yeme.
อืม
<laughs>
Ne oldu?
What about
Sıcak dedik. Beğendin mi beğenmedin mi?
อร่อยไหม
Beğendim.
Güzel mi? İyi. O zaman bitirirsin tabağını.
I like.
อร่อยเหรอ ไม่น่าเชื่อว่าโจเซฟจะอร่อย อ่ะลองกินนี้ดิ กินนี้กินนี้
Bu karidesli.
กินนี้ลูก อันนี้อันนี้เหมือนครั้งที่แล้วต้มยำอ่ะ same before โจเซฟ this แต่ว่าให้ลองชิมอีก แต่ว่ามันมันไม่ใช่ยี่ห้อเดียวกันกับมาม่าไง
Dur bizi de çekiyor bak.
มัน not same company มันซะชิง อ่ะ อันไหนอร่อยกว่า
Hangisi iyi?
Hmm.
เว้ยแกงเขียวหวานอร่อยกว่าเหรอ อุ๊ย ไม่น่าเชื่อว่าโจเซฟจะชอบแกงเขียวหวาน อาลิฟ
Hı.